ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่ผมเองนะครับ KazaKung นะครับ นี้เราก็จะมาเล่นเกม Need for Speed Most Wanted สองพันสิบสอง กันนะครับ เออ ถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยนะครับ <laughs> มา มาต่อจาก อี พี ที่แล้วกันนะครับ มาเล่นด่านแม็ก แม็ก แม็กเลนต่อไหม ก็ ก็เล่นเล่นไปเถอะนะครับ ด่านไหนก็เล่นได้หมดแหละ อ่า เนี่ยครับ Dodge Charger เอส อาร์ ที แปด ผมขอแบบ คือถ้าเสียงผมแบบมันพูดไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เสียงผมเป็นแบบนั้นอ่ะ เออ ได้ยินเสียงพัดลมก็ ก็ขออภัยอีกรอบนะครับ มา ผมก็ขอไม่พูดเยอะนะครับ ก็ เล่นๆนะ อืม ที่หนึ่งอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ โอ้ ตำรวจตามตูดมาแล้วทุกคน อืม ชนไปหนึ่งดอก อืม ตำรวจโคตรเร็วเลยนะครับ คือแป๊บเดียวก็จะจำติดตูดอยู่แล้ว เขาปิดเลน ต้องเข้าเลนในนะครับ มันจะเร็ว เออ ตำรวจชนก็ใส่ในตัดไปเลย นะ อืม เป็นไง ชนแค่เติด ชนบอมเบอร์ไปหนึ่งสเต็ป เฮ้ย น้อง ชนรถประชาชน อ่า ในตัดไม่เคยเต็มอ่ะ ตำรวจชนรถประชาชนบ่อยจังวะ ดิฟเข้าเส้นชัย เอ้า ไม่ทันได้ดิฟเลย อ่า ได้ที่หนึ่งครับ สองนาทีหกวิ ถือว่า ก็ไม่รู้ว่าน้อยมาแต่อย่างน้อยก็ได้นี่ ถ้วยทอง โอ้ โอ้ เออ ได้มาหมื่นห้านะ เฮ้ย อันล็อกรถแลนด์โรเวอร์นะครับ เฮ้ย พอส นับ พอส ผมก็ไม่รู้นะ มันอ่านว่า พอเช่ หรือ พอส บางคนก็บอก พอส บางคนก็บอก พอเช่ นับ ใครรู้ก็ คอมเมนต์กันหน่อยนะ ผมไม่รู้จริงๆนะ เอามาด่านต่อไปเลย ครูเกอร์ อเว อเว เหรอ เอล อะไรไม่รู้ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษมากนะ ก็พอถูๆไถๆไปได้ ตอนนี้ได้หมื่นหก บี สอง นับ ถือว่าอันนี้จะได้รถ รถมาขับฟรีนับ แต่ไม่ได้ปลดล็อกรถนะ เขาให้แค่มาขับนะ อย่าเข้าใจผิดกันนะครับ ว้าว โอ้ไม่ทันนับ ได้แค่เหรียญเงินนะ โอ้ เกินไปหนึ่งวิห้าสิบหก อะไรอะ microsecond ไม่ใช่อะ หนึ่งวิกับห้าสิบหกลูกวิ หนึ่งวิห้าสิบหกอะ เออ อันล็อกด่านใหม่อีกอะ อีกอะโอ้โห ก็ด่านนี้ก็ไม่ได้นะ ก็มาเล่นด่านอื่นก่อนเอาเอาอันง่ายๆก่อน แล้วก็มี บี เอ็ม เอ็ม สาม Coupe นะ จากัว บี เอ็ม ก็ดีนะ เอาเอา Dodge Charger ไปก่อนนะ ไม่ต้องเสียรถใหม่ยังไม่ต้อง โอเคนับ <laughs> มาก็เลย มาต่อกันเลยนับ อ่า ก็ที่หนึ่งอยู่นู่นนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ความไกล ก็ดีเข้าโค้งไปนะ อืม ที่หนึ่ง ชิวๆ อ่ะเข้าทางลัดละ แน่ทางลัดนะ ใส่ไนตัสเข้าไป อืม บินเลยนะ เออ ไม่ได้บินหรอก มัน เรียกว่าแรงโน้มถ่วงมันไอ้นี่นะ มันหาย เปล่าหรอก รถมันไอ้นี่ กระโจนสูงขึ้น ที่หนึ่งนะ เออ หนึ่งนาทีสี่สิบวิ หมื่นสอง ก็ได้ไอ้นี่มานะ อะไรอะ ความ professional ก็เล่นต่อเลย นี่อะไรอะ เอส ยู วี นะ การแข่งของ เอส ยู วี อะไรเนี่ย Hummer Hummer เอช หนึ่ง Alpha นะครับ นี่อะไร Ford Raptor อันนี้ก็ Land Rover Coupe ก็ซื้อ ซื้อไหนดีวะ ซื้อนี่ก็ได้ถูกๆ แล้วก็ได้ อุ้ย ไอ้ยี่ห้องูนะ <laughs> กูไปเรียกยี่ห้องูนะ ของอังกฤษนะ มันเป็นของอังกฤษอะ ก็ไม่รู้นะมันยี่ห้ออะไร แต่มันเขียนว่าอะไรวะ Alfa Romeo ถือว่าสวยนะ ก็ชอบดีไซน์มันอยู่ นี่ก็ Hummer นะ รถแนว รถ รถจี๊ป รถทหารมากอะ ด่านนี้ที่หนึ่งได้หมื่นสี่ เยอะอยู่นะ เออ แฮมเมอร์ ทั้งสนาม เฮ้ย แฮมเมอร์สายดิฟว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มันมีอยู่ไม่กี่คันไม่ใช่เหรอ งอกมาจากไหนเนี่ย แฮมเมอร์ติด
อืดมากแล้วมันมันหนักอะรถมัน อืดแล้ว ก็ชนไปแต่เราก็ได้เงินเยอะแต่มันมันต้องแข่งสนามต่อไปเลยนะถ้าไม่แข่งรู้สึกมันจะไม่ได้กำไรนะพอเราซื้อมาสองหมื่นเจ็ดแข่งได้หมื่นสี่กำไรตรงไหนวะต้องแข่งสนามต่อไปเออยังไงก็ต้องแข่งอะชนไป แล้วเข้าทางอะไรที่มันอ๋อนึกว่าทางลัดอีกที กระโดดกันเลยเย้ ว้าว ไปแล้วครับชนไปหนึ่งรอบ
อยู่ข้างหน้านะ ยึดเข้าเส้นชัยไปหน่อย แล้วมันก็ตรงเหมือนเดิม อย่างชอบเลย ให้ผลสี่ อุ้ย คาเมโล เชฟโรเลตคาเมโลนะครับ แล้วก็มาแตง เอามา แข่ง สนามนี้ อันนี้อะไร บี เอ็ม ก็จะให้ อ๋อ อันนี้ บี เอ็ม จาก Most Wanted ภาคแรกนะ ภาคปี สองพัน สองพันห้า นะครับ เออ ใช่ เนี่ยอันนี้ชมชอบมากนะคันนี้ บอกเลยว่าคันนี้เฟี้ยว ฟังเสียงนั่นซิ เสียงยังดุนะครับ อืม โอ้ย เสียงยังดุอะ คือส่วนตัวนะ ผมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยอะไรอะ ไม่ค่อยแบบอะไรอะ แบบในเกมนะ ผมก็ไม่ค่อยขับรถยุโรปหรืออเมริกานะ ส่วนใหญ่ผมก็ขับรถญี่ปุ่นนะ ก็แบบโตโยต้า ฮอนด้า มาสด้า อะไรแบบเนี้ย เออ รถญี่ปุ่นจะเป็นรถแรงนะ บางคันแรงกว่ารถยุโรปอะ เช่นไอ้นิสสัน อาร์ สามห้า ไอ้นิสสัน จี ที อาร์ เออ นั่นแหละ แรงกว่า อะไรวะ แรงกว่า อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะ จะแรงกว่า Lamborghini Aventador นะ เออ คือโหดมาก ดีไซน์ก็ยัง อย่างเฟี้ยว อะไรวะ อะไรอะ เอ็ม วี อ๋อ Most Wanted อันนี้เราจะแข่งกับ กับอะไรวะ กับ เอ เอ คน คนที่มัน ลำดับเยอะกว่าเรานะ ถ้าเราได้เราก็จะได้ลำดับเยอะขึ้น เออ โอ้ Ford Raptor กับ Hummer นานจังวะ เออถึงสุดท้าย ชนสักหน่อย นี่เนี่ยเออ ให้ที่ได้เรื่อยเหรียญเงินทำไม่ได้เหรียญทอง แล้วก็ได้ที่ลำดับเก้ามานับ ที่เก้านั่นแหละ แล้วเราก็จะปลดล็อกรถ ซูบารุ อะไรเนี่ย คอสวอร์ดอ๋อซูบารุอิมเพรซ่านับ เอส ที ไอ แล้วก็ Ford Raptor อะไรเนี่ยจากัวนะ เอ็ก เค อาร์ รู้จักรู้จักแต่ยี่ห้อจากัว จากัว มาดูกระดาษเราบ้าง อ๋อมันให้ค่ะมันให้ซื้อเหรอ Ford Raptor ไม่เทสลาไม่ใช่ ก็ไหนวะ นี่นับจากัว ตัวดีไซน์หล่อเลย ใช้ได้นะ ต่อไปก็ อะไรวะ นี่นับ สำคัญนี้เราปลดล็อกใหม่ ซูบารุอิมเพรซ่านับ เออ แล้วก็มาเอ้ยคาเมโลนับ นี่ บัมเบอร์บี ก็ฟอร์ดมาสแตงนับ สองคันนี้แรงเท่ากันนับ แล้วก็เป็นรถมัสเกอร์มัส มัสเคล เออมัสเออนั่นแหละรถอเมริกาเหมือนกันนะความแรงเท่ากันราคาเท่ากัน ถามว่าผมชอบคันไหน บอกเลยนะผมชอบมาสแตงมากกว่า เพราะว่า ยังไงอะ มาสแตงมันดูแบบ มันดูมีราคาแล้วมันดูหรูสำหรับผมกว่านะมันดูเนี่ยมีมันดูมี detail เยอะแล้วแบบคันมันดูแบบ กว้างดีอะ คาเมโลมันดูแบบ รถหรูอะอืมก็แล้วแต่คนชอบนะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ ก็ เอาเป็นว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาเป็นเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ อ่า เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย